ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ยามเตือนนะครับในพื้นที่ที่สร้างฝายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝายทุกชนิดนะครับเราก็ต้องทำฝายดักตะกอนนะครับไม่งั้นก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ตรงนี้มีแต่เพียงฝายแกนดินซีเมนต์นะครับตรง ด้านหลังของผมนะครับก็ไม่ได้ทำฝายเล็กฝายน้อยอะไรนะครับก็มีแต่ฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยนะครับได้ประโยชน์จริงแต่ว่าต้องผสมผสานกับฝายเล็กฝายน้อยด้วยครับฉะนั้นก็จะเกิดปัญหานะครับตะกอนมาปิดหน้าฝายแบบนี้นะครับครับก็เอาใจช่วยผมกับพ่อด้วยนะครับลุยกันครับ ครับแล้วซึ่งตอนนี้ผมกับพ่อนะครับก็ได้พยายามขุดหาปากท่อนะครับเพื่อระบายทรายนะครับที่ปิดปากท่ออยู่นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็ปิดตัวฝายหมดแล้วนะครับน้ำก็ไหลผ่านแบบนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็พยายาม ขุดนะครับ พยายามจะเปิด ลองดูว่าจะสามารถระบายทรายตรงนี้ได้ไหมครับ จนทำให้ท่อเนี่ยนะครับ โอ้ย เสียงดังหน่อยนะครับเสียงน้ำ เนี่ยนะครับตรงปากท่อเนี่ยไม่สามารถระบายน้ำได้ครับเนื่องจากว่าทรายนะครับ ทรายอยู่ตรงนี้นะฮะ มันปิดปากท่อนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เจอปากท่อเรียบร้อยนะครับ เราพยายามเปิดปากนะครับเดี๋ยวให้ทรายมันไหลวิ่งตามน้ำนะครับตามท่อระบายทรายเลยนะครับ เราเจอปากท่อแล้วนะครับ ก็ เป็น ตัวของถังนะครับที่ปิดปากท่ออยู่ ขนาดเท่าไหร่ครับท่อ
สิบนิ้ว
ก็เป็นท่อขนาดสิบนิ้วนะครับ ก็น่าจะใช้ ถังนะครับ ที่มีขนาดเท่าปากท่อเนี่ยปิดไว้นะครับ เพื่อกักน้ำตรงนี้แต่ว่า ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ น้ำหลากแรงนะครับ ในช่วงกลางคืนด้วยนะครับ ก็ไม่สามารถมาเปิดได้ทันการนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ใช้เชือกนะครับ ผูกกับ ขอบถังไว้นะครับ ที่ปิดปากท่อไว้เนี่ย เพื่อ ไม่ให้หลง นะครับ จุดที่เราจะต้องเคลียร์ปากท่อหน้าตรงหน้าปากท่อนะครับ อันนี้นะครับ พ่อก็เอาไม้นะครับ แทงให้ถังแตกไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลแล้วนะครับ ตรงปากท่อ ส่วน เนี่ยฮะ โอ้น้ำน้ำไหลแล้วนะครับ จากจุดที่ เราเคลียร์นะครับ เคลียร์ทรายเคลียร์ตะกอนต่างๆนะครับ ก็ทำให้น้ำเริ่มไหลบางส่วนนะครับ ตอนนี้นะครับ ถังยังไม่แตกทั้งหมดเลยนะครับ ก็พยายามจะเจาะนะครับให้มันแตกซะก่อนนะครับ เราดูต่อไปครับว่าจะเป็นไงครับ สำเร็จครับ ถังออกเรียบร้อย ตรงนี้ เอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ตอนนี้น้ำที่ไหลแล้วก็หมุนครับ เอาตะกอนบางส่วนลงไปครับ ก็เริ่มระบายตะกอนบางส่วนนะครับ ดูนะครับ โอ้ พลังมหาศาลนะครับของ ลำน้ำนะครับ นี่แหละครับ เราต้องมีวิธีการจัดการที่ที่ดีนะครับ ไม่งั้น ปัญหาก็จะเกิดเช่นนี้นะครับ ตะกอนที่ทับถมนะครับ โอ้ เยอะมากครับ นอน ลงน้ำไปนะ ครับก็สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จไปก้าวหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุมชนที่จะต้องแก้ไขแล้วก็แก้เผื่อปีหน้าด้วยนะครับ เมื่อฝนหยุดน้ำไม่หลากแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขต่อไปนะครับ หากว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ครับช่องนายรุช Channel ด้วยนะครับกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย